สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายหมีอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายหมีได้เป็นก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ ปรุงมาแล้วค่ะ แต่ยายหมีคนก่อนค่ะ จัดมาหลายอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ถ้ากินบ่หมดก็บ่ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เวลาหิวๆ ย้านแต่เจ้าของบ่อิ่มค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เบิ่งแหน่ เอ้ย สองซองค่ะพี่น้อง ยายหมีต้มมาสองซองค่ะ แซ่บค่ะ มื้อนี้บ่มีแดดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ยายหมีนั่งกินอยู่นี่ประมาณ 11 โมงกว่าค่ะพี่น้อง เกือบเที่ยงเนาะค่ะ แดดบ่มีค่ะ เป็นครึมๆ ถ้าแสงบ่พอหรือว่าจั่งใด ยายหมีก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ยายหมีใส่มาเนี่ยสิมีเลือดค่ะพี่น้อง เป็นเลือดไก่ หมูยอ ตีนไก่ แล้วก็ซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง ตุ๋นมาค่ะ ตุ๋นไปเปื่อยค่ะพี่น้อง พอดีเมื่อก่อนยายหมีไปซื้อของค่ะพี่น้อง ก็เลยไปพ้อก๋วยจั๊บ ก็เลยเอามาลองกินค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเส้นเพิ่นนุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง ยี่ห้อนี้ แต่ว่ายายหมีจำบ่ได้ละค่ะ มีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเส้นเพิ่นนุ่มค่ะพี่น้อง แต่ว่าเครื่องปรุงเพิ่นเนี่ยสิออกคล้ายๆ กลิ่นปาปริก้าไหมค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย หอมแซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ มากินกับยายหมีค่ะพี่น้อง ซดฮ้อนๆค่ะ มื้อนี้ยายหมีปรุงบ่ค่อยเผ็ดปานใดค่ะพี่น้อง รู้สึกแสบท้องไหมคะ ก็เลยปรุงบ่ค่อยเผ็ดค่ะมื้อนี้ แซ่บค่ะ ยายหมีปรุงออกเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง ยายหมีฟ้าวกินค่ะพี่น้อง เพราะว่าแบตยายหมีสิหมดค่ะพี่น้อง ยายหมีลืมชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ค่ะพี่น้องค่ะ พอมาต้มแล้วมาตั้งแล้ว สิรอมาชาร์จก็ย้านเส้นอืดค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องรีบกินค่ะ คลิปนี้ ผักเอามาก็บ่ได้กินค่ะพี่น้อง ฟ้าวแฮงหลาย ลืมคักค่ะพี่น้อง ปกติก็ชาร์จอยู่ค่ะ ยามมื้อเช้า ลืม มื้อนี้ลืมแหมค่ะ ตีนไก่ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ สองซองหลายๆ ว่าสิกินบ่หมด หมดอยู่ค่ะพี่น้อง แซ่บคักค่ะพี่น้องค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง แบตก็สิหมดละค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ถ้ายายหมีกินบ่สุภาพ กินมูมาม ยายหมีก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ก่อนยายหมีปิดคลิปมื้อนี้เนาะค่ะ ยายหมีก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าไข้ ร่ำๆรวยๆกันทุกคนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ